อ่า น้องเก้าจ๋าขอถามเรื่องข่าวนิดนึงมีข่าวเทียบชั้นพี่มาริโอไปแล้วตอนนี้
อ๋อครับฟังอยู่ครับ
เออเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไม่ครับผมว่าเฉยๆแบบว่าก็มันเราก็รู้ว่ามันไม่ได้จริงอะไรนะครับก็คือเท่าที่รู้คือตอนนี้ผมไม่มีใครแบบว่าติดต่ออะไรมันทุกอย่างก็เหมือนเดิมผมว่ารับงานแบบ สบายๆอย่างเงี้ยครับก็คือเรียนไปด้วยแบบพี่เขาก็เป็นอีกอย่างนึงครับคือแบบ มันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วพี่เขาบอกโตกว่าแล้วแบบเขาก็ทำงานมาก่อนอะไรแบบคือหมายถึงว่าแบบเขาก็ไปก่อนแล้วอะไรเงี้ยแบบว่าก็คือเขาก็แล้วมันคนละสไตล์กันด้วยคือแบบว่าพี่เขาก็ เป็นหล่อๆแบบอีกแบบหนึ่งผมก็แบบ
อืม
ว่าจะมันไม่เหมือนกันนะครับคือมันแทนกันคงไม่ได้อยู่แล้ว
อืม อืม
คือไม่คิดจะเทียบอะไรด้วยครับ
อืมเห็นบอกเออ
เพราะว่าเป็นพี่น้องกันอยู่แล้ว
อื
ใช่ครับ
มจริงๆรู้จักกับพี่เขา
รู้จักครับก็
เคยร่วมงานกันในอะไรนะ
รักแห่งสยามอะครับก็แบบผมไปเล่นเป็นพี่เขาตอนเด็กครับ
อืม อืม
ก็แบบโอ้โห วัยมันก็แบบต่างกันแล้วแบบว่าคงแบบไม่อยากไปทำอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่เขาเป็นคนนิสัยดีน่ารักแบบเจอกันตั้งแต่ตอนนั้นแบบเจอกันใหม่ๆตอนนี้ก็แบบ
อืม
พี่เขาแบบนิสัยแบบว่าดีเหมือนเดิมเลยครับ
อืมอืม
แล้วพอมีข่าวได้มีการคุยกับพี่เขาไหม
ผมไม่ได้เจอเลยครับเพราะเขาคงงานเยอะผมก็แบบว่า เรียนด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ก็ยังไม่ค่อยได้เจอเลยเจอหลังเล่นห้าแพร่งครับก็แบบ
อืม อืม
ก็ไม่ได้เจอกันหลายเดือนแล้วเหมือนกัน
อืมอืมข่าวว่าผู้ใหญ่พยายามดันเราเพื่อที่แบบว่าขึ้นมาให้เท่ากับพี่โออะไรเงี้ย
อ๋อ ก็ไม่มีนะแบบว่า คืออาจจะมีแบบติดต่องานอะไรปกติครับแต่คือไม่มีคำว่าจะให้มาแทนหรือว่ายังไงเท่านั้นมันคือไม่มีครับ
อือหืออือหือ
คือทุกคนก็คงรู้ว่าแบบ มันไม่ใช่แบบว่าวัยก็คนละวัยแบบคือมันก็ต่างกันในหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือแบบ
อือหืออือหือ
เราก็เด็กกว่าเขาเยอะอะไรเงี้ย
อืม
คือพี่เขาก็แบบดังดังไปก่อนแล้วอะไรเงี้ยก็แบบ
อือหือ
เราไม่คิดจะทำอะไรอย่างนั้นแบบว่า คือถ้าใครมาพูดว่าแบบเฮ้ยเล่นเรื่องเนี้ยแบบนะแบบเพื่อให้ดังกว่ามาริโอเลยอะไรเงี้ยผมก็ไม่เอานะคือแบบว่าถ้าเขาเจตนาเขาจะเพื่ออย่างนั้นอ่ะ
อืม
ผมว่าผมแบบโอ้โหมันไม่ใช่อ่ะแบบว่า
อืม
คือถ้าจะพูดว่าผมไปแทนใครอ่ะผมไม่แทนดีกว่าผมขอแบบ เป็นสไตล์ของผมอ่ะคือ
อืม
คือถ้าเขาจะดันผมจริงๆก็ขอให้ดันเพราะว่าเป็นผมอ่ะ
ผมเป็นผม
ใช่ไหม
ใช่ไหมไม่ใช่แบบดันเพราะว่าให้ผมมาแทนพี่โออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
ฟังอย่างนี้กดดันไหมคะ
อือหือ
ครับ
กดดันไหมถ้าแบบเราต้องทำงาน
กดดันไหม ไม่กดดันผมไม่เคยกดดันเลยเวลาทำงานเงี้ยก็คือแบบว่าทำสบายๆแบบคือตั้งแต่เด็กแล้วอย่างเงี้ยครับแม่ก็บอกว่าทำได้ก็ได้แบบถ้าทำไม่ได้ก็แบบ ก็คิดซะว่าแบบเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยก็คือแบบ
อืม
คือแม่ผมไม่คิดว่าทำงานเพื่อจะดังอะไรเงี้ยก็คือถ้าสมมุติว่า
อืม
หลังจากนี้ไม่มีงานแล้วก็เลิกก็เลิกไม่ได้แบบไม่ได้ดันทุลังว่าจะต้องมีงานอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือแบบ
อืม
คือเราเข้ามาเพราะแบบต้อง คือมันมีโอกาสมาแล้วเราก็คิดว่าประเด็นหลักคือแบบสะสมประสบการณ์นะครับคือแบบคนอื่นอาจจะ เรียนจบแล้วค่อยได้ทำงานได้มีประสบการณ์ในการทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่าผมได้ตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะถือว่าก็พอแล้วแค่เนี้ยครับ
อืม
อย่างอื่นไม่สำคัญมากมาย
ก็คือไม่ได้ใฝ่ฝันว่าจะต้องดังหรือว่าเป็นที่รู้จักมากเท่ากับพี่โอ
ใช่ครับก็ผมคิดว่าอะไรที่มันแบบที่มันได้แล้วแบบว่าเราก็เหมาะกับตัวเราแล้วแบบทำแล้วยังมีความสุขอ่ะผมว่ายังทำต่อไปครับ
อืมอืม
อืม
พอมีข่าวอย่างนี้กลัวไหมคะว่าจะกลายเป็นแบบเกาเหลา
ใช่
เกาเหลากับพี่เขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
กัน
ไม่เกี่ยวหรอกครับผมรู้ว่าพี่เขาเป็นคนไงแบบว่าเรื่องแบบนี้พี่เขาผมรับประกันว่าเขาไม่
ไม่คิดมาก
รู้สึกอะไรแน่นอนจริง
แสดงว่าก็ทำงานร่วมกันได้
ๆใช่ครับพี่เขาแบบเป็นสุภาพบุรุษพออยู่แล้วแบบว่าเรื่องแค่นี้มันโอ้โหคือมันไม่ได้แบบออกจากปากใครอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นข่าวเขาเข้าใจผมเข้าใจก็แบบ มันก็โอเคแล้ว จริงๆ
อืมอืมอืมอ่ะ
ครับ
ถ้าตอนนี้สมมติว่ามีคนติดต่อให้ทำงานด้วยกันแบบเล่นละครเล่นหนังด้วยกันก็สามารถ
เออ
อยากไหม
ยินดียินดีผมว่าผมก็อยากร่วมงานกับพี่เขาอีกอะไรเงี้ยหรือว่า เพราะพี่เขาคงแบบได้ เล่นหนังมาอีกหลายเรื่องแบบพี่เขาคงแบบโอ้โหคือก็อยากแบบทำงานกับคนเก่งๆนะครับผมได้อยู่แล้วผมยินดีมากๆ
ประสบการณ์เยอะ